เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม cookierun ovenbreak กันอีกแล้วนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิป พิเศษนิดนึงไม่พิเศษหรอกนะครับผมเอาจริงๆก็ไม่ใช่ Breakout ดิวันนี้ผมจะมาเปิดรายการใหม่นะครับผมรายการที่ผมคิดไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้ใช้สักทีนะครับกับรายการ ก็อปเซ็ตเขาแต่เราเล่นมั่วนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ครับผมจะไอรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่ผมจะก๊อปเซตอันดับจากจุดสูงสุดนั่นแหละนะครับผมหรือไม่ก็ เซตที่หลายๆคนอาจจะ request กันมาให้ผมเล่นนะครับผมใครที่อยากให้ผมเล่นอะไรนะครับผมก็ request มาในใต้คอมเมนต์ในใต้คลิปในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วผมจะ เอาไปเล่นนะครับเอามาเล่นเป็นคลิปให้ดูนะครับส่วนวันนี้ครับเราจะมาเล่นเซตมั่วๆไปก่อนนะครับผมกดสุ่มเลือกไปเลยนะฮะเลือกได้เล่นได้หมดนะครับผมเล่นอะไรคลิปนี้นะครับอย่าคิดมากนะครับอย่าว่ากันนะฮะ ว่าทำไมมันนานจังวะ โอเค เจอแล้วมานะครับโหกดสุ่มเลือกกันหมดเลย <laughs> โอเคครับ โอ้โหด่าน <laughs> โอเคโอเคด่านนี้ก็ได้นะครับ มา เรามาดูกันด่านโลกปาร์ตี้แสนสุข ผมจะไม่เอาอีเจ๊พังเวลาไปเล่นนะครับผมเพราะว่าผมยังอัพไม่เต็มนะฮะ เอ้ยเซตนี้น่าสนใจครับเราจะมาก๊อปเซตมั่วๆไปเล่นกันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับไป ครัวซองกับ น้องเชอร์เบตนะฮะ สำหรับเซตนี้ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อาจจะเล่นง่ายๆหรือเปล่าหรือยังไงนะฮะ ไหนดูซิ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับผมก็หลายๆคนอาจจะเห็นผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับแล้วก็คลิปอัปเดต patch ใหม่นะครับก็ไม่ได้ลงด้วยเพราะว่าด้วยความที่ว่าผม มีเรียนที่มหาลัยแล้วนะครับผมก็เลยทำให้คลิปพวกนั้นนะครับผมทำไม่ได้จริงๆนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงคลิป top 5% Cookie Challenge ของอีเจพังเวลามาแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่ว่าต้องรอไปก่อนเนาะนะครับผมเพราะว่าผมยังเล่นไม่ติดนะครับเดี๋ยวต้อง ไปดูนะครับว่าต้องเล่นอะไรยังไงนะครับผม โอเคเซตนี้ก็ไม่ได้เล่นยากนะจริงๆเซตนี้เป็นเซตที่เล่นง่ายนะผมว่า เล่นยากอะ โอ้ ไม่เป็นไรครับผมเล่นขำๆนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าอันนี้เป็นรายการที่เราไปก๊อปเซตเขามาเล่นนะครับแต่ว่าเล่นมั่วนะครับผม บางเซตมันมีเทคนิคมันมีจังหวะนะครับผมแต่ว่า ถ้าเล่นไม่ได้ก็คือกระจอกนะครับผมก็คือผมก็เป็นกระจอกแล้วเดือกระจอกเลยนะฮะ อย่างที่บอกครับใครมีเซตอะไรแนะนำนะครับผมก็แนะนำมาได้นะครับผมแบบใครที่อยากจะให้ผมเล่นเซตนู่นเซตนี่นะฮะ เอ โอเคนะครับ แต่ด่านนี้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะพูดไปเล่นไป โลกปาร์ตี้แสนสุขเลยนะครับมันไม่แสนสุขนะเอาจริงๆอะ โอ้ เราไม่ค่อยได้เห็น bonus time แบบนี้นะครับเอาจริงๆไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ ชึบ เฮ้ยลืมไปเล่นในนี่นี่หว่า เล่นฉลามเชอร์เบตนะครับต้องสไลด์ด้วย สไลด์เอาไว้นี่ เฮ้ยคะแนนเอาเรื่องอยู่นะ300กว่าล้านนะฮะ มันเอาเรื่องไหมเนี่ยมันก็เอาเรื่องแหละมั้ง คิดว่าน่าจบที่340ล้านได้นะฮะ โอ้โหแต่ละด่านนะฮะ ก็ปาร์ตี้แหละเนาะ เฮ้ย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  ไม่มีแบบตัว E เลยเหรอ ขาดตัว E ตัวเดียวเองอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอเคครับยื้อทันนะฮะ ตัว E ตัว E ตายครับ <laughs> โอเคครับจบที่380ล้านนะฮะ โอ้โหใช้เวลาเล่นไป3นาที33วินะครับโอ้โหเลขลงตัวมากครับ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าใน rank Silver เนี่ยจะมีใครที่เล่นมั่วซั่ว เล่นกาวกับผมได้อีกหรือเปล่านะครับผม แต่เป็นว่าตอนนี้เหลืออีกตั้ง2นาทีครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ตัดคลิปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยมากดอัดใหม่ตอนที่ เวลามันใกล้จะหมดแล้วนะครับเรามาดูกันว่าความเล่นมั่วของแก๊งของคนที่อยู่ใน rank Silver เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับ มากลับมาแล้วครับอีก 10 กว่าวินะฮะ เรามาดูผลประกอบการนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะฮะ มีเหมือนจะเป็น Silver เกนะฮะ ใช้นางฟ้าทะเลนะครับผมกับโดนัทอวกาศนะครับ 459 ล้าน ส่วนที่เหลือนี่ โอ้โห <laughs> สภาพแต่ละคนนะฮะ โอเคนะครับผมใช้ได้นะฮะ โอเคครับ จบแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ ที่ 3 โอเคนะครับผมเล่นมั่วขนาดนี้ได้ที่ 3 นะฮะ เป็นไง silver นะสุดๆเลยนะฮะ เนี่ย silver 1ด้วยนะฮะ เปิดกล่องไปหนึ่งทีฮะโอเคครับผมก็สำหรับรายการใหม่นะครับ กับรายการก็อปเซ็ตเขาแต่เราเล่นมั่วนะครับผมคงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ช่วงนี้นะครับผมก็ถ้ามีวันหยุดผมจะพยายามทำคลิปลงให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมก็ด้วยความที่ว่ามันหยุดเนาะนะครับผมแล้วก็อาจจะมีคลิปลงบ่อยให้มากขึ้นนะครับผมแต่วันไหนที่ถ้าผมไปเรียนมหาลัยเนี่ยก็อาจจะกลับมาแล้วเหนื่อยอาจจะไม่ได้ทำนะครับผมก็อาจจะทำให้คลิปมัน ลงได้ช้าลงนะครับ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ไม่มีคลิปลงนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าผมไม่ขอสัญญาแล้วกันว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นคลิป รายการนี้อีกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นคลิป top 5% ของ Cookie Challenge ของ น้อง Time Keeper นะครับหรือเจ๊พังเวลานะครับผมแล้วก็ไม่อาจรู้ได้นะครับผมแล้วก็อาจไม่มั่นใจครับ อาจคิดว่าอาจจะมีแบบพวกรีวิวด้วยนะครับผมรีวิวว่าแบบเวล4เอาไปเล่น M เอามาเล่น M Land เนี่ย เล่นได้คะแนนเท่าไหร่เล่นตัวเปล่าอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมโอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีเซตไหนอยากให้ผมลองเล่นมั่วๆซั่วๆรั่วๆนะครับผมอยากให้ผมทำเนี่ยนะครับฮาๆเนี่ยลองคอมเมนต์กันดูในใต้คลิปนี้นะครับผมข้างล่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองเก็บไปใช้เป็นคอนเซปต์ไอเดียในรายการครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ